ในวันนี้ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการดำเนินงานเพื่อพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัยระหว่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยนางพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับบริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยดร.สมไทยวงษ์เจริญผู้ก่อตั้งประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ปณอาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรุงเทพมหานคร
ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านดร.สมไทยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ย ไม่ได้เพิ่งเริ่มดำเนินการในวันนี้แต่ท่าน มาดำเนินการกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการมาอย่างยาวนาน สิ่งหนึ่งที่ทาง กลุ่มวงพาณิชย์เข้ามาช่วยก็คือนั่นคือท่านให้โอกาสในการที่จะให้คนได้มีอาชีพโดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพตามปกติได้เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่า ท่านดร.สมไทยวงษ์เจริญเนี่ย เป็นคนที่ให้โอกาสอีกหนึ่งโอกาสสำหรับกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นกลุ่มที่พม.ดูแลคือกลุ่มเปราะบางเพราะฉะนั้น ในส่วนอีกวันนี้ในงานเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เรามีต้นแบบ ที่ทางดร.สมไทยเนี่ยได้ให้โอกาสไว้นะคะซึ่งเขาเคยอยู่ในสถานรองรับของเราแต่วันนี้เขาสามารถออกมามีครอบครัวดูแลตนเองและก็สมาชิกในครอบครัวได้กระทรวงพม.มุ่งขับเคลื่อน ปฏิบัติการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เรามุ่งสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนเปราะบางที่อยู่ในสถานรองรับและอยู่ในชุมชนทั่วประเทศให้เข้าถึงอาชีพและรายได้เพราะนี่คือโอกาสที่สำคัญ ของกลุ่มเปราะบางที่จะทำให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ
กราบเรียนท่าน พัชรีอารยกุล ท่านปลัด กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณสุชิน และก็เพื่อนๆของเขา ที่มาจากบ้านพักประชาสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งวังทอง เมื่อ เกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา เราก็คิดว่าการค้นหาทรัพยากรบุคคล ที่โลกเกือบจะลืมเข้าไปเนี่ย มันน่าจะต้องเกิดขึ้นจากจุดจุดนี้แล้วก็ในประเทศไทย ภายใต้ของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันแรกๆเนี่ยครับ เขากินยาเนี่ยเป็นกำมือเลย อยู่มาสามเดือนหกเดือนแปดเดือน ค่อยยาค่อยๆลดลง แล้วก็ประมาณเก้าเดือนถึงปีกว่า ก็เลิกกินยา อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดในการลดการใช้ยา ส่วนที่สอง เวลาเข้ามาแล้วเนี่ย ที่โรงงานจะมีกระบวนการคัดแยกรีไซเคิลหลายๆชนิดทั้งกระดาษและก็พลาสติก ก็จะให้ยืนสลับกันระหว่างผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นพนักงานของเราที่มีความรู้ความสามารถ กับผู้ที่ในอดีตอาจจะเรียกว่าประหนึ่งไร้ซึ่งความสามารถ วันแรกๆเนี่ยสายพานยังไม่ต้องขยับ ให้พนักงานเราเนี่ยค่อยๆยิ้มให้เขาก่อน ยิ้มด้วยสายตา ยิ้มด้วยใจ และพูดจาเนี่ยเราจะห้ามเด็ดขาดเรื่องพูดจากระโชกโคกฮาก พูดให้ร้ายและพูดด่าเขา พูดกับเขาดีๆ ให้เรียกทุกคนว่าพี่ พี่สุชิน พี่สมชาย พี่แววตา พี่โน่นพี่นี่ทั้งหมด แล้วก็เริ่มมีขนมเนี่ยค่อยๆให้เขากินบ้าง ปรากฏว่าเขาเรายิ้มไปเขาก็เริ่มยิ้มมา เราเรียกเขาพี่เขาก็เรียกเราพี่ แล้วเขากลับไปบ้าน วันรุ่งขึ้นเขามาเขาก็เอาขนมเนี่ยที่เขามีอยู่อย่างจำกัดเอามาแบ่งพวกเรากิน นี่ นี่มันคืออะไรกัน จิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่กำลังเกิดขึ้น จากอดีตที่เขาเป็นแค่คน ผมเรียกว่าเป็นคน เรากำลังพัฒนาให้คนเนี่ยเป็นมนุษย์สานังพุทโธภควาติ ที่มันน่าภาคภูมิใจอย่างที่สุดเลย นั่นเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ผลงานชิ้นโบแดง โครงการรีไซเคิลคนที่เกิดขึ้นที่วงพาณิชย์ หรือโครงการวงพาณิชย์เอื้ออาทร กับสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งวังทองคราวนั้นเองเนี่ย ทำให้วงพาณิชย์มีโอกาสเข้าชิงชัย รางวัลเอกลักษณ์แห่งชาติ ซึ่งได้รับรางวัลทองคำหนักหนึ่งบาท ซึ่งเป็นทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ภาคภูมิใจอย่างที่สุดเลยทีเดียว ในยุคนั้น เบิกบานจิตเบิกบานใจทำให้ภารกิจของชาววงพาณิชย์ทั่วไทยเนี่ย มีจุดหนึ่งที่เรากำลังสร้างออกไปนั่นคือการสร้างคนให้เป็นมนุษย์ และโครงการที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของ เอ่อนโยบายของกระทรวงพม.ในครั้งนี้ นับว่าเป็นประโยชน์ อย่างเอกอุอย่างที่สุดที่ได้ถ่ายทอดความเมตตาจากตึกใหญ่หลังนี้ ออกไปสู่สาธารณะ ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้เปราะบางอย่างที่สุดเลย ในโอกาสนี้อยากจะขอบขอบคุณอย่างที่สุด ที่ทางกระทรวงได้จัดงานอย่างนี้ขึ้นมา นับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจอย่างที่สุด แล้วก็ขอบคุณอย่างที่สุดถ้าหากว่าไม่มีคนอย่างสุชินและเพื่อนของเขา คุณสุชินยืนขึ้นนะครับและคุณแววตาปรบมือให้คุณสุชินครับ เป็นผู้ที่ทรงเกียรติยศอย่างที่สุดที่นำความโชคดี ความโชคดีความเป็นมหากุศลนำพาอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดแสนจักรวาลโดยคณา ให้ไหลมาเทมาสู่วงพาณิชย์ทั่วไทยทั่วโลก สองพัน กว่าสาขา ในวันนี้ครับขอขอบคุณแล้วก็จะ ลำลึกถึงความทรงจำอันยาวนานนี้ไว้ในหัวจิตหัวใจของวงพาณิชย์สืบไปครับขอบคุณครับ
รางวัลบุคคลต้นแบบของสังคม จากบุคคลผู้สูญเสีย สู่การพึ่งพาตนเองอย่างสมศักดิ์ศรี ด้วยคุณูปการนี้ นายสุชิน จริวัลและครอบครัว สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างบุคคลต้นแบบของสังคม ในการต่อสู้ชีวิต และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้ร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ เป็นการพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ ตามหลักเศรษฐกิจฐานมนุษย์ เน้นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดผลกระทบต่อโลก มุ่งขับเคลื่อนปฏิบัติการ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างอาชีพ ให้แก่กลุ่มเปราะบาง ให้มีอาชีพ มีรายได้ สามารถเลี้ยงดูตนเองได้สืบไป